มืออาชีพอีกระดับลูซิโอ เชสชิเนโลนะครับ อีกหนึ่งยอดบอสที่ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นการกระตุ้นลูกน้องคนใหม่นะครับ ในสังกัดของ แอล ซี อาร์ Honda อย่าง Alex Rins ที่เพิ่งจะทำงานกับ Honda นะครับ เป็นซีซั่นแรกกับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ส่วนยอดบอสอย่างลูซิโอ เชสชิเนโลนั้นได้ออกมาชื่นชมกับการปรับตัวของ Alex Rins นะครับ บนตัวแข่งอย่าง อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี นะครับ กับซีซั่น สองพันยี่สิบสาม และตลอดการทดสอบที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Valencia Test นะครับ เซปัง Test อเล็กซ์รินนั้นสามารถปรับตัวให้เข้ากับ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ได้เป็นอย่างดี และยังมีทัศนคติที่ดีมากๆนะครับกับการทำงาน และก็ต้องขอชื่นชมทางฝั่งของ Honda เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ปล่อยให้ทางนักแข่งนั้นปรับตัวแค่เพียงฝ่ายเดียว ทางทีมงานของ Honda เองนะครับก็มีการทำงานอย่างหนักแน่นนะครับ เพื่อที่จะปรับ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ให้เข้ากับ อเล็กซ์รินนั้นได้มากขึ้นนะครับ ก็เพื่อให้มันเหมาะสมนะครับกับความตั้งใจของ อเล็กซ์รินนะครับในการทำงาน โดยประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นมันก็ไม่ได้ไปตกอยู่ที่ใคร มันก็ตกอยู่ที่ Honda และตัวนักแข่งเองทั้งนั้นเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ลูซิโอ เชสชิเนโลนั้นยังออกมาคอนเฟิร์มเอาไว้เลยนะครับว่า อเล็กซ์รินนั้นเป็นนักแข่งที่มีความตั้งใจมากๆนะครับกับการทำงาน และมันยังเป็นการทำงานที่แบบละเอียดอ่อน และมันยังมีความเป็นมืออาชีพแบบสุดๆไปเลย ซึ่งการกระทำของ อเล็กซ์รินนี้นะครับมันก็เป็นข้อดีมากๆเลยนะครับกับการทำงาน และลูซิโอนั้นก็ยังบอกเลยนะครับว่าทีม แอล ซี อาร์ Honda นั้นโชคดีมากๆเลยนะครับที่มีนักแข่งที่สามารถตั้งใจทำงาน เสนอไอเดียที่สามารถเป็นประโยชน์กับการพัฒนารถได้ และยังสามารถนำประสบการณ์ที่มีจากซูซูกินั้นมาปรับใช้กับทีมงานของ Honda ได้อีก ซึ่งการมีอเล็กซ์รินนั้นมันก็เหมือนถูกหวยเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ลูซิโอ เชสชิเนโลนั้นยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับ เขาบอกไว้ว่าผมเนี่ยดีใจมากๆเลยครับที่ได้อเล็กซ์รินนั้นมาร่วมงานกับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม รินส์นั้นมีความเป็นมืออาชีพมากๆครับ ผมไม่ได้หมายถึงว่านักแข่งคนอื่นๆนั้นไม่มีความเป็นมืออาชีพนะครับ แต่ว่าอเล็กรินนั้น แต่อเล็กซ์รินนั้นมีความตั้งใจแบบละเอียดอ่อนและใส่ใจทุกขั้นตอนของการทำงานมากๆครับ และผมก็ยอมรับเลยว่าอเล็กซ์รินนั้นยังสามารถเสนอไอเดียที่มันเป็นประโยชน์มากๆกับการทำงาน และอเล็กซ์รินนั้นยังสามารถทำงานในอีกหลายรูปแบบเพื่อที่จะพัฒนาตัวแข่งของ Honda ไปให้ดีกว่าเดิม และตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าอเล็กซ์รินนั้นสามารถฝากความหวังของ Honda เอาไว้ได้ กับการที่จะพา Honda นั้นขึ้นไปอยู่ในระดับหัวแถวอีกครั้งหนึ่งได้ รินเป็นนักแข่งที่สามารถตั้งสมาธิกับการทำงานได้ดีมากๆครับ เขามีสมาธิที่สูงมากและมีความคิดที่ดีในแบบที่ว่ามันสุดโต่งสุดๆ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรที่มันเลวร้ายก็ตามครับ อเล็กซ์รินนั้นสามารถเปลี่ยนให้มันเป็นความคิดที่ดีและเป็นเรื่องที่ดีได้ การแก้ไขปัญหาของ Honda ก่อนหน้านี้ คือเรื่องถ่ายทอดพละกำลังของเครื่องยนต์ไปที่พื้นแทร็ก และมีปัญหาของการยึดเกาะและการเข้าโค้งแบบที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น หมายถึงว่าเข้าโค้งด้วยความเร็วที่มากขึ้นนะครับ กับเซปัง Test อเล็กซ์รินนั้นสามารถขับขี่ อาร์ ซี สอง สาม วี ได้อย่างผ่อนคลายมากขึ้น ไม่ว่ามันจะเป็นการปรับตัวของทางนักแข่งหรือว่าการทำรถให้เข้ากับอเล็กซ์รินเองก็ตาม ตรงนี้มันเป็นผลประโยชน์ของ Honda ล้วนๆครับ และเรื่องที่ดีก็เกิดขึ้นที่เซปัง Test การทดสอบล่าสุดของ Honda กับเซปัง Test Honda สามารถมีพละกำลังของเครื่องยนต์ที่มากขึ้นครับ มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับทีมงานของเรา แต่อย่างที่ผมได้บอกไปรถของ Honda นั้นยังจะต้องมีการยึดเกาะที่มันดีขึ้นมากกว่าเดิม และการใช้เบรกที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม มันชัดเจนเลยครับว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้มันยังไม่เพียงพอกับการที่จะต่อสู้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ครับ และผมเชื่อว่าปัญหานี้มันจะจบลง ก่อนที่การแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นั้นมันจะเริ่มขึ้น แล้วเจอกันครับ ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ